สวัสดีครับผมทิดยุทธคนป่ายุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดต นะครับบ่อ บ่อน้ำนะครับบ่อพักน้ำ นะครับ <coughs> เป็นบ่อพักน้ำที่ ทำเผื่อไว้เป็นที่ เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ <coughs> เป็นที่เก็บน้ำนะครับผม <coughs> ซึ่งก็มาดูกันว่า ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนะครับ ผมก็ทำ ทำได้ทีละน้อยนะครับทำได้ไม่เยอะ เพราะว่า มัน มันติดปัญหาตรงที่ว่าเราไม่มีแบบนะครับ ไม่มีแบบที่ ที่ กั้น เวลาเราผสมปูนแล้วก็จะเทอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถผสมปูนได้เยอะทีเดียวแล้วก็เทนะครับ <coughs> มันก็เลย มันก็เลยจะช้าหน่อย นะครับผม แต่ถ้าเรามีแบบ วางเป็นบล็อกป๊อปป๊อปป๊อปใช่ไหมครับ เราผสมเยอะๆเลย แล้วก็เทอย่างเงี้ยเออพอว่านะครับ น่าจะเสร็จเร็ว แล้วเนี่ยผมก็ทำวันละนิดวันละนิด ก็คือ ก็คือผสมปูนอะ <coughs> รอบละ ถ้าตีเป็นหินน่ะ ผมจะใช้หินอยู่สี่นะครับผม มันจะเป็น เรียกว่าอะไรดีอะก็คือมันประมาณไม่ถูกอะแต่ว่า ใช้หินประมาณสี่บุ้งกีนะครับผม ไม่ใช่ประมาณใช้หินสี่บุ้งกี แล้วก็ ตามอัตราส่วนของมันก็จะเป็นถ้าหินสี่นะครับ ก็จะเป็นปูนหนึ่งแล้วก็ทรายสองนะครับ คือนี่คืออัตราส่วนในการ เทนะครับผมในการทำ เทปูนนะครับ ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ทุกวันวันละหน่อยวันละหน่อยนะ ก็ตามแบบตามตามขนาดของแบบที่เราได้เราก็จะผสม ให้มันสามารถเทได้ขนาดนั้นนะครับผม ก็มาดู ก็ผมไม่ ไม่ได้แบบว่าวางโครงเหล็กให้มันให้มันตาม หลักการเลยหรอก ก็แต่ว่า เอาตามสายตา ตามจินตนาการแล้วก็ตามความคิดเรานะครับ ก็ อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะ ก็คือมันไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าตาม ยังไงอะเขาเรียกว่า ตามหลัก การก่อสร้างที่มันถูกต้องอะก็คือ ผมจับพลัดจับถูอะก็คือมองเห็น สังเกต เราไปเห็นที่ไหนแบบว่าก่อสร้างเราก็ เราก็มองมาแล้วมามาทำนะตอนนี้ก็ มันจะเป็นเหล็กโครงนะเหล็กโครงที่ ที่เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นบล็อกที่เอาไว้วางโครงเนาะที่เขาที่เขาดัดมาแล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมผมก็ เอาเหล็กเส้นมาตัวนี้มัน อ่าร้านที่ร้านเขาบอกว่าสองหุ่นนะ เขาบอกว่าเหล็กขนาดสองหุ่นนะตัวนี้ แล้วก็ผมก็วางแนวนอนด้วยนะครับ เนี่ยวางแนวแนวแนวนอนนะวางแนวนอนแล้วก็ทำแนวตั้งด้วย คล้ายๆกับเราหล่อเสาเลยคล้ายๆกับ แบบพวกเขาหล่อเสาหล่ออะไรเขาจะทำเป็นแบบเนี้ย นะครับ แล้วก็ เอาปูนผสมแล้วก็เทลงไปเพื่อเป็นโครงนะครับ เนี่ยผมก็เพิ่งเทไปนะครับ อ่ามันใช้หินใช้หินค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือถ้าเราทำในลักษณะนี้ก็คือเน้นหินเป็นหลักเลยนะ อืม ก็ พูดง่ายๆคือหินเนี่ยเป็นตัว เป็นตัวโครงสร้างแต่ปูนเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวเชื่อมตัวประสาน นะฮะ แล้วก็ทรายเนี่ย ปูนกับทรายสองสองอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือน เหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เรียกไม่ถูกเรียกว่าตัวเชื่อมตัวประสานแล้วกันตัวตัวที่ ทำให้หินนะมันยึดเกาะกันนะ ก็ <coughs> ตามหลัก หรือเปล่าไอ้นี่ไม่แน่ใจ <laughs> ก็คือผม ผมวิเคราะห์แล้วก็สังเกตเอานะก็คือมันใช้หินเยอะเนาะตามอัตราส่วนก็คือ ผมก็มองว่า ทรายกับปูนอ่ะมันมีหน้าที่แค่ ไปเป็นตัวจับ นะครับจับหินให้มันเกาะกัน เพราะว่าตามอัตราส่วนนะหินมันเยอะไงแล้วก็ตามที่ผมสังเกตดูใช่ไหมก้อนอิฐเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหินเลยนะมันก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นหินที่เขาบดมาละเอียดเนาะ อ่าก็คือ เนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครจะทำก็คือ ซื้อหินมาไว้รอเลยถ้าจะทำในแนวนี้นะก็คือหินนะใช้เยอะมากเลยนะครับผม ก็นี่ผมก็วางประมาณนี้นะครับวางโครง ก็ ผม ก่อก่อไว้หลักๆก็คือสองด้านนะครับมันจะเป็น คล้ายๆหลังคาเขาเรียกว่าอะไร สามเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยมทรงหลังคาก็คือ กันไว้ด้านนี้ด้านด้านที่เป็น กะว่าจะทำเป็นล็อกผสมไก่ก็คือทำหนาไว้ก่อนด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็ตัวนี้มันก็คือจะจะเทดินเหมือนกัน มันก็เลยผมก็เลยทำหนาไว้สองด้านส่วนด้านนี้มันมันจะไม่ได้ไม่ได้มีดินมามาใส่ตรงนี้ผมก็เลยก่ออิฐไว้ใช่ไหมครับผมจะ ก็คือว่าก่ออิฐขึ้นไปก็คือมันไม่ไม่ไม่จำเป็นที่ต้อง รับแรง แรงดันแรงกดเยอะอะไรเงี้ย ตามที่ผมจินตนาการนะผมก็ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยวชาญเนาะก็ด้านนี้ก็เป็นเหมือนเอาไว้กั้นเหมือนกันนะครับกันกันระดับน้ำไว้นะครับ นะ ก็ แบบก็ไม่ได้เขียนเนาะก็อาจจะอธิบายแล้วก็ให้เห็นภาพเอา นะครับผม เนี่ยส่วนฝั่งนี้เห็นดู ดูผมก็ตีโครงเหล็กผมใช้ปกติแล้วมันต้อง ตามหลักแล้วผมมองว่ามันต้องใช้เหล็กเส้นสี่ตัวเหมือนกับอีกด้านหนึ่งที่ผมทำนะ แต่แต่เนี้ยผมเสียดายเสียดายเหล็กเนาะ ผมก็เลยเอาขึ้นมาแค่สองอัน เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะยึดกันได้ ผมก็เลย เอาเหล็กเส้นสองอันไปเสียบเสียบเสียบนะครับ แล้วก็มัด เนาะ ใจเป็นสองเส้นแล้วก็มันขึงขึงกัน ผมก็มองว่ามันน่าจะอยู่เนาะแต่แต่ ถ้าคนที่เขา ถ้าคนที่เขาอ่า อ่าเป็นช่างหรือว่า เชี่ยวชาญทางด้านก่อสร้างเขาก็อาจจะมองว่า มันไม่ถูกหลักแหละนะ ส่วนผมเองผมก็มองว่าน่าจะไม่ถูกหลักเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะแข็งแรงแค่ไหนเนาะก็ก็ก็ทำ แต่แต่ผมมองว่าผมผมจะจะอย่างนี้ไง ตัวนี้มัน ด้านนี้มันมันเหมือนเป็น สี่เหลี่ยมอ่ะมันก็จะ มันก็จะมีการ ดันกันไว้อยู่นะเพราะว่าเพราะว่าผมก่อด้านนู้นใช่ไหมด้าน ด้านฝั่งฝั่งด้านนู้นเสร็จ ผมก็มาก่อ ก่อด้านนี้ ต่อแล้ว มันเหมือนเป็นการค้ำยันกันอยู่นะ อ่าถ้าผมก่อขึ้นมันก็จะดันไว้ สมมุติว่าฝั่งนู้นมันเทอ่าเทดินลงไปใช่ไหมเทดินลงไปแล้วก็ อาจจะ ดินมันเยอะๆอย่างเงี้ย เวลามันดันผมว่ามันน่าจะมีส่วนในการ ค้ำไว้อยู่นะ อืม เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมไง เราเรา สี่เหลี่ยมมันเชื่อมกันใช่ไหมมันก็ คือมันมันน่าจะรับแรงกดได้ ในความคิดนะ ในความจินตนาการเนาะ ก็คือ <laughs> ถ้าพูดไปแล้วก็ <laughs> ได้ความรู้อะไรไหมเนี่ย <laughs> ก็ก็เอาตามจินตนาการแล้วกันนะครับผม ก็ คิดว่ามันมันคงจะเข้าหลักบ้างแหละนะ เข้าหลักเกณฑ์ของเรื่องเกี่ยวกับ อ่าโครงสร้างบ้างแหละผมว่านะ อ่า ก็เนี่ยอย่างอย่างตัวนี้ครับมันก็เป็นเหล็กเส้น แนวนอนเนาะผมก็ทำเป็นขึง ผมทำเป็นสองอ่าสองชั้นนะ คือแนวนอนนะทำเป็นสองชั้น แต่ว่าแนวตั้งดันดันใช้เหล็กแค่สองตรงเนี้ย ตรงโครงตรงเนี้ย ผมก็มัน <laughs> มันน้อยไปอยู่นะ แต่ก็ทำไปแล้วไง เออ ก็ ผมก็เลยมาแก้ทีหลังฝั่งนี้ผมก็เลยกลัวมันนั่น ผมก็เลยขึ้นเป็นสี่ ขึ้นเป็นสี่เส้นเลยโดยที่ไม่ต้องเสียดายเหล็กเนาะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่แหละนะ เพราะว่าความหนานี่ หนาเลยนะครับ หนามากเลยนะ หนามากผม ทำเผื่อไว้เลย ก็ คือผมผมว่าเอาแค่ปูนตรงเนี้ย โดยที่ไม่ไม่ต้องใช้โครงผมก็ว่ามันน่าจะอยู่อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะอ่า ก็ประมาณนี้ นะ อ่า ส่วนตรงนี้ทำด้านในมาผมก็ตั้งเป็นเส้นเพื่อที่จะค้ำ ค้ำเหล็ก แนวนอนตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อยกขึ้นมาให้มันเป็นระดับสูงเนาะอ่า จะสังเกตจะสังเกตว่าไอ ไอปูน มันจะเป็นรอยระดับของปูนอยู่นะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เพราะว่ามันเททีละทีละรอบทีละรอบมันก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น นะ ตรงจุดนี้ ก็ เดี๋ยวเวลาที่ทำเสร็จเนี่ย ก็ จะเอาปูนมามาฉาบอีกทีหนึ่งมันก็คงจะสวยงามเลย เนาะก็ก็คร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับเอออัปเดตเป็นการอัปเดตนะอัปเดตข้อมูลนะครับผม อ่าส่วน ส่วนค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์เนาะผม ผมทำบิลหายนะครับทำบิล บิลในการไปซื้อของหายเนาะไปซื้อปูน ก็คือผมไปซื้อมาก็คือไปซื้อปูน ซื้อเหล็กเส้น นะครับผมแล้วก็ อะไรอีกอะซื้อท่อ ส่วนท่อเนี่ยผม ผมก็จะไม่เอามารวมกันในจุดนี้หรอกว่ามัน หมดงบเท่าไหร่เพราะว่าท่อมันเป็น ส่วนประกอบหนึ่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาตีแล้วกัน เนาะค่อยมาตีเข้ารวมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ส่วนรายละเอียดจริงๆเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะค่อยไปไปสรุปตอนคลิปท้ายๆแล้วกันเพราะว่า อ่าเดี๋ยวผมจะต้องได้มีโอกาสไปซื้อของอีกทีหนึ่ง นะไปซื้อพวกอิฐพวกปูน อาจจะได้ซื้อเหล็กเส้นเพิ่มก็ไม่แน่ใจนะครับก็ ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาเขียนรายละเอียดแจงค่าใช้จ่ายว่ามันหมดไปเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวค่อยเอามาคูณเอาก็ได้นะครับ กะกะเอาประมาณเอานะ ก็ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยว ทำเพิ่มเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมตอนที่ใกล้จะเสร็จนะครับผมแล้วก็ตอนที่เสร็จแล้วเนาะ ครับก็ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนแค่นี้นะครับ หวังว่าจะ เสร็จแล้วก็ ทันก่อนฝนมานะ ถ้าฝนมานี่กระหน่ำนี่คงทำยากเลยนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เป็นกำลังใจกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ